สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Nissan Navara 2.5 LE Caliber ปี 2009 ค่ะ รถสวยพร้อมใช้เลยชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน หน้าหลังได้บางเดิมค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน สีดำสวยเงางามค่ะ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน รถขับไปแล้วกว่า 280,000 กว่ากิโลเมตร ระบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ดีเข้าชิดทุกเกียร์ เฟืองท้ายไม่หลุดไม่หอน สภาพดีเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 2,500 cc VN Turbo เครื่องยนต์แน่น ๆ เลยค่ะ ไม่ไอไม่พ่นนะคะ อัตราเร่งดี คานหน้าเดิมสวย น็อตซุ้มซอกตะเข็บต่างๆ สวยเดิมค่ะ แผ่นเพจอยู่ครบฝากระโปรงเดิม น็อตยึดฝากระโปรงแน่นเดิมสภาพสวยๆเลย ช่วงล่างดีแชสซีสวยครบไม่ผุไม่ดาม กระบะไลเนอร์สวยๆเลยค่ะ ท้ายเดิมสภาพดีมาก ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะคันนี้ ล้อแม็กสวยยางดีพร้อมใช้มาพร้อมชุดแต่งบันไดข้างสวยๆเลย ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตามปกติ แอร์เย็นฉ่ำ กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยพาวเวอร์ เพลงเพราะๆมีให้ฟังค่ะ เบาะผ้ากำมะหยี่สวยสะอาดรอบคัน เบาะฝั่งคนขับมีริ้วรอยย่นบ้าง ขาดบ้างเล็กน้อยตามรูปเลยค่ะ โดยรวมถือว่าสวยใสใช้ได้เลยค่ะ รถสวยได้บางเดิมชุดเล่มเอกสารพร้อม ชุดเครื่องเกียร์ช่วงล่างสภาพดีเลย รถสวยค่ะมาส่งต่อกันในราคาเพียง 189,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0896663595 ค่ะ สนใจสามารถมาดูรถและมาทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ที่ ซอยสุขสวัสดิ์ 84 พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจและมีข้อสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อน และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ